แน่เลย70กว่าหนูก็ยังแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ป้านนท์อ่ะ 80กว่า
เก่งแบบไอ้แปดหนูอายุ 80กว่านี่ไม่ไหวแล้วอยู่บ้านแล้วอ่ะ
วันนี้ก็พามาเที่ยว Harder Kulm นะคะ เป็นจุดที่สูงสุดของอินเทอร์ลาเกนนะคะ จุดตรงนี้ก็จะเป็น restaurant โบราณกันในอดีตสูง 1,323 เมตร เหมาะสำหรับการมาดู sunset นะคะ เขาเปิดถึง3 ทุ่มครึ่งเลย แต่ช่วงเช้าเขาเปิด9โมงค่ะ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารสวิตนะคะ แต่ว่าถ้าสามารถ request เป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารจีนได้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดใหม่ ๆ ที่ น่ามาชมในอินเทอร์ลาเกนค่ะ ค่ารถรางไต่ขึ้นมา ขึ้นลง 38 ฟรัง คงจะคุ้นเคยกับภาพตรงนี้นะคะ
ทุ่มครึ่งตรงทานอาหารนะครับตอนนี้ตามสบายนะครับ
เรียกว่า เป็นแลนด์มาร์ค เป็นแลนด์มาร์คของ
มุมเหนือมุมใต้
เขาเลย พาโนรามาแล้วก็viewpoint นะคะ ก็ให้ขึ้นไปตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น3 ทุ่ม ทานอาหารด้านบนนี้เลยค่ะ ครบ
พี่น้องทุ่มครึ่งทานอาหารนะทุ่มครึ่ง